ความฝันในวัยเด็กเป็นกระเป๋ารถเมล์หรือเป็นคนเดียววะ อันนี้ดี อันนี้ใครๆก็ชอบ ChineseSci จีนศาสตร์ของเราในวันนี้นะครับ ช่วง Made in China นะครับ แน่นอนว่าเราก็จะมารีวิวอะไรก็ตามที่ผลิตในประเทศจีน แล้วก็ดูน่าสนุกน่าคุ้มที่จะซื้อมาลองใช้ดูนะครับ ซึ่งของที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ
แม็กมี
แม็กมีทำไมต้องรีวิวแม็กด้วยอ่ะ
แม็กของ Xiaomi
ไม่ใช่ Xiaomi เป็นแค่ของโหยวผิน เหมือนเป็นแบบ co-branding กันเฉยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นเป็นสัญลักษณ์เนี้ยโหยวผินอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบของ Xiaomi โดยตรงนะครับ มันอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นที่มาร่วมกับ Xiaomi นะครับ อย่างอันเนี้ยก็เป็นของยี่ห้อเลอไม้ไม่รู้ออกเสียงว่าอะไรเลโมเลโมอะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าพอมันมาร่วมกับ Xiaomi แล้วมันต้องมีความน่าสนใจหรือมีความพิเศษอะไรนะครับ ที่อาจจะทำให้พนักงานออฟฟิศทุกคนนะฮะที่ยุ่งกับงานเอกสารต่างๆนานาเนี่ยให้ความสนใจเริ่มจากดีไซน์นะครับ ดีไซน์สวยงามนะฮะแบบนี้นะครับ ใช้สีขาวสดใสนะดูแข็งแรงทนทานตกก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ ตรงนี้มีที่บอกว่าลูกแม็กกำลังจะหมดใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอเห็นว่ามันจะหมดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวของตัวแม็กเนี่ยบอกนะครับ ก็ไว้ช่วยเติมแม็กได้ง่ายขึ้นนะมั้งเคยมีปัญหาไหม
หลวงพ่อครับปลาอะไรใหญ่ที่สุด ปลาวาฬ ปลาจินบุรี
เวลาที่แม็กกำลังจะหมดแล้วเนี่ยแล้วเราจะต้องเอาแม็กมาเติมอ่ะเรามักจะหาลูกแม็กไม่เจอทุกทีเลย หรือเป็นคนเดียววะเป็นทุกคน เพราะฉะนั้นตัวนี้เริ่มไม่เขาก็เลยดีไซน์นี่ช่องเก็บลูกแม็กมาเพิ่มให้นะครับ เก็บได้อีกประมาณ
อันนี้ work นะ
3-4 ตัว
อันนี้ work นะ
อันนี้ดีอันนี้ใครๆก็ชอบ โอเค นี่ปิดง่ายด้วย แล้วก็มีหนึบๆ2อัน เวลาวางเนี่ยก็จะไม่ขยื่นแผ่นดินไหวมาก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ติ้งซูจีตัวนี้เนี่ยติ้งซูจีหมายถึงแม็กนะครับ สามารถแม็กได้2ถึง20 แผ่นหรือกระดาษหนา80 กรัมแปลว่าแม็กแผ่นเดียวไม่ได้
แม็กได้ มันจะแม็กทำไมอ่ะ
2ถึง20 แผ่น อันนี้กระดาษ 5 แผ่น พับทบ 1 ครั้งก็เท่ากับ 10 แผ่น พับทบอีก 1 ครั้งเท่ากับ 20 แผ่น 20 แผ่นลองดู เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ แบบเข้าไปเต็มๆตัวเลยเห็นปะ
40ได้ปะ
40 แผ่น แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งคือช่องมันลึกมากมันใส่กระดาษเข้ามาได้ลึกนะ 40 แผ่น 40 ยังได้อยู่ แต่แบบได้แบบต้องทุบๆมันเก็บเล็บมันหน่อย
เหมือนเคยลองกัน ก็ตามสเปคแล้วไง20ก็บอก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย2ถึง20เนี่ยสบายๆแน่นอน แต่ว่าถ้ากระโดดมาถึง 40เนี่ยอาจจะต้องใช้แรงกดเยอะๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ
เอ๊ะมันเป็นไซส์แม็กธรรมดา บ้านเราซื้อได้ปะ
เขาบอกว่ามันเป็นไซส์ 24/6 กับ 26/6 อ่ะ ไม่รู้ไซส์นี้เรียกว่าอะไรอ๋อไซส์ใหญ่กว่าปกติใช่ ก็คือเป็นแม็กแบบไซส์ใหญ่อ่ะ เพราะหน้าตามันก็ไม่ใช่แม็กไซส์เล็กอยู่แล้วไหมเนี่ยอ่ะให้ดูตรงนี้ ก็เป็นแม็กไซส์เนี้ยนะครับ
ต้องซื้อแม็ก
ก็ไซส์ 24/6 หรือไม่ก็ 26/6 ลองดูประมาณนั้นนะครับ จบแล้วไหม Xiaomi โหยวผินนะฮะ ติ้งซูจีแม็กเย็บกระดาษที่คุณสามารถเก็บสต็อกได้เอาไว้ไม่เหงานะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
เต้นได้ด้วยว่าทำไมสั่นกัน มีไปด้วยไง
เป็น
อ๋อไม่ค่อย
ความฝันในวัยเด็กเป็นกระเป๋ารถเมล์
นึกว่ากะละแม
<laughs> ไม่เคยดู โอเคจบแล้วครับ